หลังจากพบว่าปัญหาใหญ่ที่นำความทุกข์มาสู่ชาวชุมชนวัดจันทร์ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรมากที่สุดคือเรื่องหนี้สิน ชาวตำบลวัดจันทร์จึงได้เริ่มโครงการฟื้นฟูภูมิปัญญานำพาสู่วิถีทางแก้จนขึ้นโดยมีนักศึกษาที่มาฝึกงานในชุมชนลงไปช่วยเก็บข้อมูลและศึกษาบุคคลที่มีคุณธรรมและใช้ภูมิปัญญาในการดำเนินชีวิตเป็นรายบุคคลโดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิปัญญาด้านไม่มีหนี้ที่เป็นแบบอย่างที่น่าเรียนรู้ซึ่งมีอยู่5คนในชุมชน ลุงซ้อนก็เป็นคนหนึ่งเพราะแม้จะมีนาเพียง3ไร่แต่ก็สามารถประคองครอบครัวเลี้ยงลูก8คนมาได้อย่างดีโดยไม่เคยกู้หนี้ยืมสินใคร
คือแบบว่า ไม่แต่ยืดแต่ย่านอยากได้เลยนะคือเราไม่รู้ เราได้มันสักนิดกับปล่อยเลยสิ่งที่เราได้
ไม่รวยหรอกแต่มีเงินเหลือใช้ เพราะว่าคือการอยู่การกินการอยู่เรารู้จักกี่กินรู้จักกี่อยู่รู้จักกี่จ่าย รู้จักกี่เก็บ ให้รู้จักประหยัด ถึงงานก็ทำไม่เลือกนะ
ต้องอยู่แบบพอดีพอดี แต่ถ้าเราคิดว่าไม่อยู่แบบพอดีไอ้นู่นก็โหลยไอ้นี่ก็โย คนนั้นจะเป็นหนี้คนนี้
ลุงแปลก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จทั้งที่เริ่มต้นมาจากศูนย์แต่ขยันอดทนพึ่งตนเองไม่แตะต้องเหล้าการพนันและมีหลักคิดในการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายลึกซึ้ง
ก็มันไม่มีกำลังเลยขยันกับประหยัดกัน อันนี้ก็สำคัญมันพักมันอะไรนี่ไม่ค่อยมีที่ซื้อทำอย่างนี้หมดแต่ประหยัดตัวนี้นะ ไม่ใช่ว่าไม่ต้องกินไม่ต้องจ่ายไม่ต้องให้ไม่ใช่ แต่ว่ากินสิ่งที่คนกินจ่ายสิ่งที่ควรจ่ายแล้วก็ให้กับคนที่ควรให้
ทุกวันนี้แม้ลูก5คนจะเรียนจบทำงานกันไปหมดแล้วลุงแปลก็ยังมีความสุขกับการทำสวนปลูกผักไว้กินเองมีเหลือพอแจกจ่ายแบ่งปันส่วนป้าทองวันไหนมีตลาดนัดใกล้บ้านก็ยังทำขนมเล็กๆน้อยๆไปขายอย่างที่เคยเป็น
จ่ายสิ่งที่จำเป็นวันนั้นแหละ อยู่เทศกิจพอเพียงไม่จะไปรำด้วยอะไร มันก็มีบอกอินให้ทำบุญทำทานอะไรวันนั้นมันได้ใบใจ
วิถีแห่งความพอเพียงจึงเป็นคำตอบของการไม่มีหนี้คือวิถีทางแก้จนอย่างยั่งยืนคือวิถีธรรมวิถีไทยที่นำความสุขสงบมาให้ นี่เป็นบทเรียนที่ชุมชนได้เรียนรู้และตระหนักจากตัวอย่างจริงจากภูมิปัญญาใกล้ตัวในชุมชนเอง